กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงเวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยเราไปเจอลูกค้าเราไปเล่าเรื่องสินค้าเขาต้องมีคำถามบ้าง wheatgrass ก็ดี Active Malt ก็ดีเนี่ยที่เป็น White Malt เนี่ยนะครับหรือทวิชะจตุชะต่างๆเนี่ยเป็นเครื่องดื่มใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีคุณประโยชน์เยอะแยะเลย ตอนเราไปคุยกับลูกค้าเราเจอคำถามหรือเจอข้อโต้แย้งอะไรบ่อยๆบ้างไหมฮะ
ใช่ อืม เรื่องข้อโต้แย้งเนี่ยไม่มีนะคะไม่มี
ไม่มีเลย
เพราะว่า เพราะว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น อ่า ทวิชะ อ่า ทวิชะ ไม่ว่าจะเป็นจตุฉะ เป็นชานะคะ
ครับ
เนี่ยก็ตามท้องตลาดหรือบุคคลทั่วไปเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าชาเนี่ย
เขารู้อยู่แล้วว่าแหมชาดำชาเขียวชาอูหลงพวกนี้เนี่ยมันก็เขาดื่มกันมาหลายร้อยหลายหลายพันปีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับรสชาติเป็นยังไงเหมือนมอลคนก็รู้จักอยู่แล้วว่าเครื่องดื่มมอลหรือแม้กระทั่ง
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เขารู้อยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ Malt ค่ะ ค่ะ
wheatgrass มันก็เลยทำให้คำถามหรือข้อโต้แย้งเนี่ยข้อโต้แย้งอาจจะไม่มีเลยแต่คำถามอาจจะถามได้ว่าดื่ม
ใช่ ใช่ค่ะ ดื่มง่ายไหม
ง่ายไหมนะทานต่อเนื่องได้หรือเปล่าทานเป็นประจำได้หรือเปล่ากินก่อนอาหารกินหลังอาหารประมาณอย่างนั้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคน้อยมากนะถ้าเกิดจะขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะครับพูดถึงเวลาเราไปเจอเขาเนี่ยท้องตลาดมีหลายยี่ห้อ
อา ค่ะ หรือจำเป็น จำเป็นต้องใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างชาเนี่ยจะโน้มน้าวหรือเปลี่ยนใจให้เขาหันมาอยากดื่มชาของกิฟฟารีนได้ยังไง
ค่ะ ก็คือชาของเราเนี่ยจะผสมผสานไปด้วยชา สี่ ชนิด
ครับ
แล้วก็มีรสชาติหอม
ครับ
จะมีชาดำ ชาเขียว ชาขาว ชาอูหลง
ครับ
ซึ่งตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้อย่างเรา
ครับ
นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของใบหม่อนด้วย
อืม
นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ต้านอนุมูลอิสระให้กับของเราด้วยที่สำคัญมันหอมมากนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
นี่คือจุดขายที่เราแตกต่างจากตามท้องตลาดโดยสิ้นเชิงนะคะ
อ่า ครับ
ตรงนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ชี้ให้เห็นเลยว่าลองดื่มดูก่อนไหมเออเพราะว่ารสชาติเนี่ยมัน
ใช่ มีมีให้ลองด้วยมีให้ลองชิมด้วย
มัน อ่ามันต่างแปลว่าเวลาไปนำเสนอบางทีเราต้องมี
มีให้ลองชิม
ติดตัวไป
ใช่ค่ะ
ไปให้เขาลองชิม
ใช่ค่ะ
ทุกคนที่ได้ชิมเป็นไงฮะ
ชอบ
ชอบ
ใช่ค่ะ
การันตีได้นะท่านผู้ชมคนเราจะจะนำเสนอของกินเนี่ยถ้าไม่มีติดตัวไปเลยเนี่ยมันก็เสียโอกาสนิดนึงนะเพราะฉะนั้นคุณพัฒน์เขาบอกเขามีติดตัวไปตลอดเลยแต่ทีนี้สินค้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเขามาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากเราเนี่ยเราจะมีวิธีไหนที่ทำให้เขาแบบเข้าถึงสินค้าได้ง่ายๆนะครับคือสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเคยมีไหมบางคนบอกโอ้พี่
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คงยังไม่สมัครหรอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีดูแลผู้บริโภคยังไง
ค่ะ ก็คือให้เขาทานไปก่อน ให้เขาใช้ไปก่อน
ครับ
เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ
อืม
พอเขาใช้สินค้าไปเหมือนกับว่าเราก็มีหลายตัวใช่ไหมคะ เราก็เสริมของใช้ไปในบ้านไปด้วยมั่ง
อืม
พอเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็ค่อยๆบอกสิทธิประโยชน์นะคะว่าพี่ใช้สินค้าเนี่ยได้อะไรคืน
ครับ ครับ
มีประกัน
อืม
มีส่วนลดตลอดชีพนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการดูแลที่ดีจากเรา เมื่อเขาไว้ใจเรานะคะ
อืม
เขารู้ว่าเราไม่ได้มาหลอกเขา เขารู้ว่าเราไม่ได้มายัดเยียดของขายให้เขา
อืม
เขาก็จะค่อยๆเปิดใจ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ค่อยๆ อ่า อยากจะมี บัตรสมาชิกหรือเป็นเขาเรียกว่าบัตรส่วนลดกับเรา และเข้ามาอยู่ในครอบครัวกิฟฟารีนได้
ครับ คือเหมือนตอนแรกเขาก็อาจจะสั่งซื้อสินค้าจากเราไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอซื้อไปซื้อมาซื้อเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เราก็ค่อยๆอธิบายบอกพี่ซื้อขนาดนี้น่าเสียดายนะ
ใช่ค่ะ
พี่น่าจะซื้อในชื่อของตัวพี่เองเลย เพราะยอดซื้อพี่แต่ละเดือนมันมันเริ่มเยอะแล้วนะ
ใช่
คือไปทีละ step
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ครับ พอเป็นเพื่อนคุ้นเคยกันทีนี้ก็ค่อยมาสมัครเป็นสมาชิกใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
พูดถึงผลิตภัณฑ์เนี่ยเราเองเนี่ยเรามีวิธีการที่จะขยายงานเนี่ยนักธุรกิจหลายคนบอกว่าเขาเป็นคนพูดไม่เก่งอ่ะ
ค่ะ
เขาเป็นคนที่ <tsk> พี่จะทำได้เหรอพี่จะพูดได้เหรอ
ค่ะ
พี่จะขายได้เหรอเนี่ยเขาต้องมีการพัฒนาตัวเองยังไงบ้างไหมฮะ
ค่ะ ก็คือ คือตรงนี้ทุกคนกลัวหมดค่ะ
ครับ
ทุกคนกลัวหมด เพราะว่าแต่คุณต้อง ต้องคิดก่อนว่าคุณจะทำอะไร
อืม
คุณจะมาทำอะไร ใช่ไหมคะ เหมือนคนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ครับ
คุณจะขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืม
คุณก็ต้องรู้รสชาติก๋วยเตี๋ยวคุณก่อนว่าก๋วยเตี๋ยวคุณโอเคไหม จะขายได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
อืม ครับครับ
คุณจึงไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เราอยู่
อ่า
Giffarine เราทำ Giffarine ในสินค้าของเรามีอะไรมั่ง
ครับ
เราบริโภคเราใช้นะคะ
ครับ
สองพัน กว่ารายการบางทีเราใช้ไม่หมดนะคะแต่เราก็เอาประสบการณ์ของแต่ละคนรวมทั้งตัวเองด้วย
อืม
ถ้าถามว่าสินค้าไม่ดี ถ้าเราไม่ได้ใช้ด้วยตัวเอง เราก็ไม่มั่นใจที่จะไปบอกคนอื่น เพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยต้องใช้เองก่อน
ครับ
นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเรียนรู้ค่ะ
อืม
เรียนรู้ที่ศูนย์ด้วยนะคะ แล้วที่โรงแรมอินทราที่คุณหมอนะคะ จัดประชุมทุกรูปแบบนะคะที่บริษัทมีให้
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าศึกษาจากเอกสารที่บริษัทให้ไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็มีประชุมมีอะไรต่างๆ เราก็เข้าร่วมตลอดค่ะจะทำให้เราพัฒนาแล้วก็เก่งขึ้น
ครับ ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นลักษณะแบบเรื่องของการเรียนรู้เนี่ย
ค่ะ
อยากจะให้ท่านผู้ชมเข้าใจด้วยนะครับว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือคนเราเนี่ยถ้าเริ่มต้นจากหนึ่งเนี่ยจะให้วันเดียวเราไปถึงร้อยเลยเนี่ยมันก็คงไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่อย
เราก็จากหนึ่งไปห้าไปสิบไปยี่สิบไปก่อน ประสบการณ์เนี่ยจะทำให้เราคล่องขึ้นเองใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการพูดสมัยนี้เนี่ยเขาบอกว่านักขายไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง
ใช่
แต่จำเป็นต้อง
ค่ะ พูด
ดูให้ดูน่าเชื่อถือ
ค่ะ
นะ ตรงนี้ก็มี
ใช่
มี มีความสำคัญด้วย
ใช่ค่ะ
อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมยังไงไหมครับว่าถ้าเกิดเขาสนใจอยากจะขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เอ่อ อาหารสำหรับเป็นเครื่องดื่มของ Giffarine หรืออาหารเสริมของ Giffarine เนี่ยเขาควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะ ก็สำ สำหรับตรงนี้อะนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะไปนำเสนออะไรนะคะ
อืม
เราก็ต้องใช้ก่อน
ครับ
นะคะ แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองก่อนก่อนที่เราจะไปส่งต่อให้กับผู้บริโภคหรือผู้มุ่งหวัง
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทานด้วยตัวเอง เราไม่ใช้ด้วยตัวเอง เวลาไปเจอข้อโต้แย้งหรืออะไรต่างๆเนี่ย เราจะไม่สามารถตอบเขาได้เลย
ครับ
นะคะ เราจะไม่สามารถตอบเขาได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ให้จริงนะคะคือการใช้เองแล้วก็การศึกษาการเรียนรู้ตรงนี้เป็นข้อสำคัญที่สุดค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ บางคนบอกว่า เนี่ยสินค้าประเภทเครื่องดื่มทั้งหลายแหล่เนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยก็ พี วี น้อย
ค่ะ
นะแล้วก็สินค้าประเภทเนี้ยมันราคาไม่กี่บาท
ค่ะ
มันจะทำให้รวยได้ยังไงอา
อา ค่ะ ก็คือสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าเปิดใจค่ะอาจารย์
ครับ
ก็คือเราสามารถทานได้ ทานได้ ทานได้ทุกกลุ่มเลยนะคะแต่ทีนี้ว่ามันจะรวยได้อย่างไร
ครับ
เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยมันมีหลายรายการตั้งสองพัน
อืม
กว่ารายการ
ครับ
ของใช้ภายในบ้านการเกษตรทุกอย่าง
อืม
ตู้เย็นโตชิบ้าอะไรทุกอย่างเรามีหมดใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้พอเราเปิดใจด้วยตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ได้เล่า พอเขาชอบผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ที่ว่า พี วี น้อยนะคะ
ครับ
เราก็เริ่มเล่านะคะ ว่า Giffarine ของเรามีอะไรมั่ง
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนครอบครัวเขานะคะของกินของใช้
ครับ
เปลี่ยนจากที่ห้างที่เขาเคยใช้ มาใช้ที่ห้าง
ครับ
Giffarine ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นเจ้าของ
ครับ
นะคะ เราก็สามารถที่จะขยายเครือข่ายผู้ใช้สินค้าของเรานะคะจากกลุ่มของตัวเขาเอง
อืม
แค่อาจจะครอบครัวเดียว เป็นสองครอบครัว
ครับ
สามครอบครัว และเริ่มขึ้น นับวัน สืบวันสืบปีนะคะ เป็นร้อยครอบครัว เป็นพันครอบครัว
ครับ
แล้วเงินค่ะ มันก็จะไหลเข้าสู่ครอบครัวของเราทุกๆคน
ครับ
จะทำให้เราสามารถมีรายได้แล้วก็ร่ำรวยได้ในธุรกิจ Giffarine ค่ะ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเคล็ดลับในการทำธุรกิจนะครับซึ่งเชื่อได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามแต่สามารถมีโอกาสสร้างยอดธุรกิจได้เสมอนะครับอย่าเพิ่งประมาทหรือมองข้ามสินค้าประเภทชิ้นเล็กๆหรือสินค้าที่รับประทานให้ความอร่อยนะครับเพราะสินค้าเหล่านี้อาจจะเป็นตัวนำมาซึ่งสินค้าตัวอื่นๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ